สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า แท่นและทางสายปลาแดก คนอีสานยุคก่อนก็เคยทิ้งถิ่น ทิ้งที่ทำกิน เดินตามทางสายปลาแดก แหม่มากับเสียงเพลงเลยนะครับนะ ก็นะ มาเจอกับช่างยันอีกแล้วนะครับ โอ้โห จัดไปหนึ่งซิงเกิลนะ โอ้โห คู่ต่อสู้ปูสามเบี้ยตรงกลางมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็แทงเข้าไปเลยนะ รู้แล้วว่าต้องมาสูงนะ รู้ก็ทั้งรู้ก็ยินดีให้สูงมานะครับ สูงมาแล้วก็แก้เบี้ยสูงกันต่อไปนะ แก้เบี้ยสูงก็ตามธรรมชาตินะครับ ก็ขายเม็ดเข้าไปอีกนะ แล้วก็โยกม้าเข้าไป โยนเม็ดแล้วก็โยกม้าแล้วก็ขายเม็ดเข้าไม่กินแล้วก็จะกินเข้าไปนะ คู่ต่อสู้ก็ต้องกินนะฮะ กินไม่กินไม่รู้นะ ออกขึ้นโคนมาก็โยกม้าไปจับเบี้ย ตามสเต็ปนะ แก้เบี้ยสูงแบบนี้เห็นกันทั่วไปนะครับ เยอะแยะไปหมดนะ มันอยู่ที่ว่าไอเดียใครจะเดินรูป รูปแบบไหนนะครับ แล้วก็จะเดินได้ดีขนาดไหน จังหวะนี้เขาก็ทนไม่ไหวนะ กินเข้ามาแล้วก็กินกบเข้าไป อ่า ยกม้ามา แล้วก็กินกบเข้าไปอีกนะฮะ เขาก็ใช้เบี้ยกินเข้ามานะ เอ่อ แต้มนี้นะครับ อ่า เราก็จะได้ตำแหน่งของแท่นนะครับ อือหือ แล้วก็แท่นทางนะ มีทางของโคนเลื้อยขึ้นไปนะ เป็นแท่นม้า จังหวะนี้ก็เอาเรือออกมา แล้วก็โยกม้ากลับมาเดินโคนขึ้นไปตามสเต็ปนะ เดินโคนขึ้นไปนะ เอ่อ มีแท่นนะ แล้วก็มีทางด้วยนะฮะ แท่นนะ แท่น แล้วก็มีทาง อ่า มีทางนะฮะ เห็นไหมฮะ ทาง ทางก็มีทางโคนเลื้อยเข้าไป เลื้อยขึ้นไป เดินขึ้นไป ดันเข้าไปนะฮะ ดันเข้าไป คู่ต่อสู้ขยับโคนเข้ามาก็ อืม อืม เอาเรือไปตีผ่องไปก่อนหนึ่งผ่องนะ หนึ่งผ่องไปก่อนนะ กลับไปนะ โคนกลับไปบังหรือเปล่านะ หรือขุนถอยลงไปนะ เส้นทางตรงนี้นะฮะ ตามทางสายปลาแดกที่เรานะเกริ่นเข้าไว้นะ แล้วเราก็เอาเรือออกมาอีกหนึ่งลำดีไหม เอาเบี้ยไปก่อน เอาดันเบี้ยไปก่อนนะ เออเราจะตี ด้านซ้ายมือนะเราจะตีด้านด้านซ้ายมือนะด้านขวามือนี่เราจะนะเราจะ ทำเป็นทางเข้าไว้นะ กั้นนะ โอ้โหคู่ต่อสู้ยกม้ามาจะกินเรือเอาเรือ หนีกลับมาน้ำบานอีกแล้วนะครับกลับมาที่คลองเจ็ดก่อนนะฮะแล้วก็จะเอาเรือไปซ้อนเรือนั่นนะว่าตามนั้นนะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ยังไงนะโอ้โห คุณ user คุณ user เจ็ดหนึ่งศูนย์นะตามท้ายนะ ของของงวดนี้หรือเปล่านะ ใครเป็นคอหวยก็นะดูดูกันว่าเอาเขาไว้นะ เอาเดินเรือมาต่ออีกแล้วนะ มาต่อเรือจังหวะนี้อืม เรายังไม่อยากจะต่อนะครับเรืออือหือเรือเราไม่ต่อนะเราไม่ต่อนะเราไม่ได้มีอู่เรือนะฮะ <laughs> นะเห็นไหมเป็นทางของคนเข้าไปอีกแล้วนะแล้วก็เอาม้าไปยืนแท่นนะ แท่นตรงที่คนออกไปนะโอ้โหคู่ต่อสู้ขึ้นมาไม่ได้นะ ขึ้นมาไม่ได้นะ แต้มนี้ก็เตรียมซ้อนเรือเอาเรือเลยซะแล้วแหมย้อนกลับมาแหม <laughs> กดมานะเลยซะได้นะครับเอ้ากลับมาซ้อนเรือโอ้โหมีการเดิน เดินเดินมาริมกระดานด้วยนะเอาว่ากันต่อนะอืม ด้านขวามือนี่เราเราก็จะปิดไว้นะเราจะ เราจะกั้นไว้ไม่ให้คู่ต่อสู้ขึ้นมาด้านนี้นะ แล้วก็เราก็จะโจมตีด้านด้านซ้ายมือนะ จังหวะนี้ก็ได้ตำแหน่งของม้านะได้แท่นม้านะเอาม้า ยกขึ้นไปนะประจำตำแหน่งนะประจำแท่นนะ ประจำแท่น แล้วก็อืมคู่ต่อสู้ขึ้นโคนมาจะปูเบี้ยตรงนี้หรือเปล่า จะปูเบี้ยแล้วก็ ดัน เบี้ยขึ้นไปนะ ดันเบี้ยขึ้นไปนะเขาแทงมาแล้วก็แทงปิดนะ เขาแทงมาแทงปิดถ้าก็แทงเบี้ยริมสุดแล้วก็แทงโคนอ่ะ นะเอาแทงมาแล้วก็ แทงปิดนะครับไม่ให้มาบอกแล้วว่าไม่ไม่ให้มาข้างนี้ไม่ต้องมากันนะไม่ต้องเล่น แล้วก็ เราจะตีด้านซ้ายมือนะเพราะว่าตำแหน่งของด้านซ้ายมือนี่ โอ้โหไม่ว่าทางแท่นนะโคนเรือสวยงามไปหมดนะฮะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ อืม คิดอะไรอยู่นะฮะคิดอะไรอยู่นะ คิดอะไรอยู่อ๋อขยับขุน เอาขยับขุนเราก็ ลองหยอกหยอกไปทีนึงไหมนะหยอกหยอกไปทีนึงเอาเรือมากดไหมเอาเรือมากดแล้วก็ เตรียมกินเปิดลุกตีลุกโอ้โหม้าสองตัวคุ้มไหมเอา อืม ยกม้ากลับมา ยกม้ามาก่อน นะ อ่าแน่รู้อีกอะ ว่าจะเอาเรือมากดรู้อีกอะ อืมออกไม่ได้ออกไปไม่ได้ อืมแต้มนี้แต้มนี้ แต้มนี้เอา เอาโคนขยับใหม่ก่อนนะ ขยับโคนใหม่ รู้สึกว่าต้องหมุนตัวนะ หมุนตัวนะ หาตำแหน่งใหม่ หมุนตัวนะ แล้วก็เอาไม้ตัวหนึ่งนะ เอ่อ ไปยืนตำแหน่งนะ แต่นี้เราก็ลองหยอกๆด้านนี้บ้างนะ ลองดึงขากางเกงบ้างนะ ซ้ายบ้างขวาบ้างนะ นะ คู่ต่อสู้หลบไหมนะ เราก็อาจจะมีโยนม้าเข้าไปนะ ปาม้าเข้าไปนะ อ่า คู่ต่อสู้ปิด ปิด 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 ก็ม้าไปยืนตำแหน่งใหม่นะ ตำแหน่งเดิมนะ ตำแหน่งเดิม แต่คนละตัวเท่านั้นเองนะ คู่ต่อสู้ขยับโคน ตอนนี้เราก็ได้เวลาปรับตำแหน่งนะฮะ ปรับตำแหน่งปรับโครงสร้างให้มันดีๆนะ ว่าเราจะโจมตีตรงไหนได้บ้างนะ หาจุดอ่อนให้เจอนะ หาจุดอ่อนให้เจอนะ แต่นี้ก็ขยับม้าเข้ามาอีกแล้วนะ จะปูเบี้ยตรงกลาง ระเบิดเบี้ยตรงกลางได้ไหม ระเบิดไปก็ไม่ค่อยสวยนะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ อืม ขยับม้า โอ้ ขยับม้าเราก็ขึ้นโคนนะ ขึ้นโคนไปนะ แต่นี้เขาขยับม้าออกมาเพื่อ โอ้ เพื่ออะไรไม่รู้นะ แต่เห็นช่องทางแล้วนะครับ มีตำแหน่งของโคนยัดเข้าไปได้นะ อือหือ เอาต่อม้าเหรอ ต่อม้า ต่อม้าเราก็ต้องเอาม้ากลับไปยืนนะ ที่เดิมนะฮะ หรือกินเข้าไป กินก่อนไหม กินกวบเข้าไปไหม แล้วก็เอาม้าไปยืนนะ กินกวบเข้าไปก่อนนะ เอาอะไรกินฮะ เอาอะไรกินเข้ามา อ๋อ เอาเม็ดกินเข้ามาก็เอาเรือนะ เรือออกไปโจมตีเรือนะ เรือออกไปโจมตีเรือจะกินม้านะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เอายังไงนะ โอ้โห ด้านซ้ายมือเราก็นะ ได้ ได้ตำแหน่งนะ ได้ตำแหน่งที่ผมว่าตำแหน่งที่ดีนะ มีทั้งทางทั้งแท่นนะ โอ้โห เป็นม้า ม้าโคนกับอีกสองเรือ เอ้า คู่ต่อสู้ขยับมากดนะ โอ้ มากดแต้มนี้ก็ยังไม่มีความหมายอะไรนะครับ เขาคงไม่เอาเรือมากินโคนนะ แต้มนี้คู่ต่อสู้เอาเรือกลับไปคุ้มเบี้ยนะฮะ เพราะว่าเขารู้ว่าม้าต้องมาแน่นะ ม้าเข้าไปยืนประจำตำแหน่งแล้วนะครับนะ โอ้โห เห็นไหมแท่นนะ แท่นยังสวยงามนะ ตัวนี้ไปยืน ไปยืนแบบอย่างดีอ่ะ อย่างเท่อะ แบบไม่มีอะไรมาทำอะไรม้าได้นะ แทงก็ไม่ได้นะ ถ้าแทงก็ต้องขายโคนนะ ขายโคนก็ไม่มีประโยชน์นะ จังหวะนี้ถอยเม็ดกลับไป ถอยเม็ดกลับไป อืม เราเอา โคนยัดม้าเข้าไปเลย เอาเขากินม้า เรากินกบเข้าไปด้วย นะ หนีไหมม้า ม้าหนีหรือเปล่า ม้า ม้า ม้าหนีหรือเปล่านะ คู่ต่อสู้ หนีม้าไหม หนีม้าไปเราก็เรือไปจับกิน กินเบี้ยได้เนาะ อ้าว ไม่หนีม้า เอาไม่หนีม้า กินม้ากบเข้าไปก่อนนะ กินม้าเข้าไป โอ้ เขาสลับเข้ามา เอาเรือไปกดนะ กดกินเบี้ย กดกินเบี้ย คู่ต่อสู้ โอ้ ยัดม้า อ้าว ยัดม้าไม่มีทางเลือก เอาเรือกินกุกเข้าไปเลย กินต่อไป เอากินมาแล้วก็กินกุกเข้าไป อืม เอาขุนมาผูก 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 เอ๊ะ เราคุ้มไหมเนี่ย นะ เราคุ้มไหมนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าคู่ต่อสู้รู้สึกว่า สาม เม็ดโคนสู้มาใช่ไหม แต่เบี้ยเรามีมากกว่าเขาอีกตัวหนึ่ง เอ้า ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่ ไป อ้าว เขามาแล้ว มาแล้ว มาแล้วก็ ถอยกลับนะ เอามากลับมานะ ยังเข้ามาไม่ได้นะ อ้าว พอดีโคนตัวนี้นะ ก็หมุนกลับมาทันนะครับ ตำแหน่งของเรานี่ ก็ยังดีอยู่นะ เพียงแต่ว่าเรามีสองตัวม้ากับโคนที่เดินได้นะ แต่นี้ก็ขยับขุนเข้าไปเป็นทีทีนึงก่อนนะฮะ ดูคู่ต่อสู้เขาจะไปทางไหนนะ เขาจะเทน้ำหนักมาด้านซ้ายมือใช่ไหม มาด้านซ้ายมือก็ปูนะ ปูเบี้ยขึ้นไปนะ ระเบิดเบี้ยเข้าไปเลยนะ แบบนี้ไม่ได้เล่นกันนะ เขากินมาแล้วก็กินกันไปด้วยนะ นะ กันเขาไว้ด้วยนะ โอ้โห คู่ต่อสู้เอาโคนยัดเข้ามาไหม เอาโคนยัดเข้ามาหรือเปล่า อ๋อ เอาขุน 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 เราก็เอาโคน เอาโคนเข้าไป เขาเม็ดแทงไม่ได้ อ้าว เม็ดแทงไม่ได้ นะ จังหวะนี้เขาขึ้นโคนมาจะใช้เม็ดแทงใช่ไหม ใช้เม็ดแทง เอา โคนเบี้ยแรกเม็ดโคน เหลือม้ากับโคน เอาแต้มนี้นะ แต้มนี้สวย สวยดีนะ นะ ลุกเข้าไปนี่ ลุกเข้าไปแบบนี้เลย ลุกเข้าไปตรงๆแบบนี้เลย กินไม่กิน กินเข้ามา ไม่กินเราก็จ่อหงายด้วยนะ นะ เราลุกก่อน อ่ะ แล้วก็กิน ลุกเข้าไป ลุกเข้าไป เอากินเข้ามา เอามากินเม็ดกวบเข้าไป โอ้โห แต้มนี้สวยงาม เอา จะไปกินม้า จะตีลุก เอาตีลุกไม่ได้ เบี้ยเราอยู่ จับกินเบี้ยซะเลย กินเบี้ยซะเลยนะ เอาไม่กินเรากินเบี้ย เอาไม่กิน กินไหม ชวน ชวนให้กินม้าเลยนะฮะ โอ้โห สามเบี้ยพอ อ้าว กินม้าแล้วก็กินกวกเข้าไป พอไหม พอไหม เบี้ยยังไม่หงาย เอา หงาย หงายก่อนไหม หงายก่อน เขาติด ติด เราดันริม ริมแล้วกิน เอาขุนไปติด หงายก่อนดีกว่าไหมหงายก่อนดีกว่าเอาขุนติด เขาลงล่างแล้วขึ้นบน มันก็พอกัน เอาหงายไว้ก่อนดีกว่านะ หงายไปก่อน เขาติดเอาไปหนีไป ติดก็ต้องติดข้างๆอ่ะติดมาก็กินโก้เข้าไปเขาเข้าไม่ได้นะตาเบี้ยเราอ่ะขยับขุนเป็นที นะออกไปก็เอาเบี้ยกินกวบเข้าไปเอา เหลือสามเบี้ยสามเบี้ยมุมไหนก็ได้นะครับนะมุมไหนก็ได้นะจะเป็น ปลาดุกยักษ์เงี้ยงนะทหารเรียงแถวหรือ หรืออะไรปลาช่อนแปะซะนะ วันนี้ก็คง ยังไม่รู้ว่าจะออกรูปแบบไหนนะเราออกไปกันไว้ก่อนยังยังไม่ให้นับยังไม่นับนะบีบพื้นที่ไปก่อนอยู่ตรงไหนไม่รู้นะดันไว้ก่อนอ่ะ ไปเอ้าแหม อืม ขุนเข้าไปอืมอ้าวจะไปจับกินเบี้ยไม่ได้นะเอาไงเลยเอานับไปนับไป คู่ต่อสู้นับไป เราก็กลับมา บีบพื้นที่เข้าไป เอา เบี้ยมาอืม เอาเบี้ยไปอืม ทางไหนก็ได้เอาเบี้ยไปอีก ขุนเข้าไปแล้วเบี้ยไป เอา มาด้านล่างอีกแล้วมาด้านล่างอีกแล้วเอาออกด้านนี้เหรอ ออกทางนี้เหรอทางนี้ก็ได้อะ ทางนี้ก็ได้อะมาทางนี้ก็อยู่ข้างบนดีกว่านะติด ติดเข้ามาอ่าติดเบี้ยกลับมานะเอาเบี้ยกลับไปอีกอือหือ เอาโอ้ มุมนี้เหรอมุมนี้ก็ต้องเป็นปลาดุกยักษ์เงี้ยงนะใช่ไหมปลาดุกยักษ์เงี้ยงเอากันไว้ก่อนนะกันไว้ก่อน อ่ะมาทำกรรมวิธีไว้ทำกรรมวิธีไว้ เราต้องเอาขุนไปยืนนะขุนขุนไปยืนตรงไอ้ไอ้ตรงสามเหลี่ยมนะตรงสามเหลี่ยม อ่า เอา อะไรดีอะเอาเบี้ยมาก่อนก็ได้เอาเบี้ยมาก่อนก็ได้อ่ะ ยังยังยัง อืมแม่ อืม เอ๊ะ โอ้ โอ้ my god อืมเดี๋ยวนะ เดินผิดไปซะแล้วนะ เอาเบี้ยกลับมาก่อน เบี้ยกลับมาเบี้ยกลับมา เบี้ยกันขุนขึ้น เบี้ยกันขุนขึ้น เอาขุนไป เอาขุนไป เอา โอ้โหแอปนะแอป ไม่ให้ไปอีกเอา เอาไปไปไปเอา โอ้โห มาเอากลับมานะขยับไปไหน ขยับ ขุนขยับไปอ้าว ได้ตำแหน่งแล้วได้ตำแหน่งแล้วอ่าได้ตำแหน่งแล้วก็ อืมเอาเบี้ยเข้าไป อ่าแล้วก็ขัดเข้าไว้นะ อืมคิดง่ายๆนะเดินนะ ลุกเข้าไปนะ แล้วก็เอาเบี้ยแทงลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ ช่างยัน ก็มีเกมมาให้ เอฟ ซี รับชมเพียงหนึ่งเกมนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างก็นะคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วย วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย